ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพ ทอดกฐินสามัคคี ณ วัดเขาอีส้าน เทพประทาน ตำบลดอนทราย อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ในวันที่ 30 ตุลาคม 2565
ลองมาครับ
ปู่พญานาคนะครับ
มันเลอะหน่อยเข้ามาฝนตกมันก็จะเลอะ
นี่ก็เป็นถ้ำชาวบ้านเขาเรียกถ้ำนี้ว่าถ้ำอะไรครับ
ถ้ำน้ำตกสวรรค์
ถ้ำน้ำตกสวรรค์ อันนี้เป็น
นี่หลวงพ่อ รูปแรกที่ธุดงค์เข้ามาจำพรรษา
อ๋อสาธุ หลวงพ่อตั้งนะครับเนี่ย ก็เป็นหลวงปู่ตั้งอะเนาะ
หลวงปู่ตั้งธรรมกโมรูปแรก ที่มาจำพรรษาเนี่ย
อ๋อท่านธุดงค์มาแล้วก็มาสร้าง
ธุดงค์มา มาสร้างเนี่ย
มาธุดงค์ในถ้ำนี้แล้วก็มาสร้างวัดนี้จนใหญ่โตมากนะครับ
นี่เขาเรียกว่าเจ้าถ้ำที่ปู่ท่าสี
อ๋อครับ
หลวงพ่อบอกว่าเจ้าถ้ำ
สาธุขนลุก
ขอได้ ขอได้ทุกอย่างขอสำเร็จ ครับ นี่ชั้นล่าง
อ๋อ โหต้องเดินลงข้างล่างโอ้โห
ปกติน้ำจะเต็ม ปีนี้น้ำแห้ง ต้องหัว จม
โอ้โหจะมีน้ำตลอด
น้ำจะเต็มขนาดนี้
น้ำจะขังนี่เลยฮะ
เต็มเนี่ยเต็มที่เรายืนเนี่ย
นี่มันถล่มมาเหรอ
อะไรอะ
เนี่ย
ไม่รู้ เนี่ยถึงลงมานี้นะ
โอ้โหนี่เอาใช้เรือมาไว้ในนี้เลยนะครับนี่
ปกติน้ำจะเต็ม
อ๋อ
น้ำจะเต็มหมด เริ่มมีน้ำแล้วเนี่ย เริ่มมีน้ำแล้ว แต่ว่าน้ำข้างล่างเริ่มเยอะ บอกว่าไหลน้ำเยอะนะ ตอนนี้มัน
อืม
แล้วมันเป็นอ่างนะ
เออ รอบที่แล้วมันแห้ง
แท่งนะ
แห้งเลย ต้องระวัง หัว
ครับ มันจะมีหินงอกหินย้อยมาตลอดโอ้โหนี่เป็นเหมือนแบบห้องโถงเลยนะครับพระอาจารย์
เป็นห้องโถงห้องหนึ่ง ลักษณะนั้น
กว้างมากนี่คนนั่งนี่ตรงนี้300ก็ได้นะ
ได้อยู่แต่ว่ามันชื้น เลยไม่
ชื้น
คืออากาศจะน้อย
อากาศมันน้อย
ถ้าเอาแอร์มาติดได้เลยเป็นเครื่องปรับอากาศมาติด
ใช่
เครื่องปรับอากาศ แบบพกพานะครับมาช่วยเรื่องอากาศนี่ได้เลยโอ้โห มี ค้างคาวด้วย
มี
โอ้กว้างมากนะครับ เหมือนเสาค้ำถ้ำจริงๆแล้วตรงนี้
ทำเหมือนแล้วก็ตัวนี้ค้ำตัวนี้ก็ปล่อยว่างใช่ป่ะ
ครับ
ลักษณะเดียวกัน
ดูที่เนี่ยก็มีแค่ตรงนี้ที่เป็นเหมือนเสาค้ำ
มาอยู่ระหว่างกลางพอดี
ครับโอ้กว้างมากนะครับ เคยมีการปฏิบัติธรรมในนี้ไหมครับ
ก็หน้าแห้งก็ วันพระ15 ค่ำ
ครับ
เดือนละครั้งลงมาสวดธรรมจักรแล้วก็ถ้าแห้งนะ
อ๋อ ครับ
แต่จะพัก
ก็มีชาวบ้านมาด้วย
ก็มีลูกศิษย์4-5 คน ชาวบ้าน
นี่เป็นพ่อกวางทองใช่ไหม
ตั้งเดิมมันตัวทำไมเขาตั้ง สวยมากพอแค่แต่ว่า การงาน ที่ตรงนี้
ตอนนี้คนนี่เอาวัวที่ไปไถ่มาถวายที่วัดกี่ตัวแล้วครับ6 ตัว นี่ก็มีลูกศิษย์ ชาวบ้านแถวนี้ดูแล ลูกศิษย์ดูแลหลายเรื่องดูแลวัวด้วยเนาะ โอ้ข้างบนก็มีวิหารนี่ฮะเนี่ยบนเชิงเขา เจ้าแม่ทับทิมข้างบน มีเจ้าพ่อเสือด้วย อันนี้เป็นศาล
ศาลเจ้าแม่ทับทิม
อันนี้ครับ ศาลเจ้าแม่ทับทิม อันนี้วิหารของเง็กเซียนฮ่องเต้
เสียงน้องเต้
เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ โอ้โหวัดนี้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าคือคนก็รู้จักน้อยนะครับหลวงพ่อ การประชาสัมพันธ์ก็น้อยไปหน่อย
ประชาสัมพันธ์น้อย
ลิงเยอะไหมครับในวัด
ก็พอสมควร
ประมาณสักกี่ตัวครับ กะ
150
เป็นร้อยโอ้โห150ตัวเลยเหรอครับโอ้
แต่เขาก็อยู่ของเขาโดยปกตินั่นแหละ
ครับ
หากินเอา อันนั้นลงมาก็20-30 ตัวแค่นั้นแหละ
เขานี่ก็คือเขาอีซ่านเลย
ชาวอีสานเลย
โอ้โห นี่ฮะ วิหารเง็กเซียนฮ่องเต้นะครับ หลวงปู่เอี่ยวนะครับเป็นเจ้าวาดองค์ที่สองเนี่ยท่านสร้างไว้ โอ้โห โอ้สาธุ ครับ ด้วยครับ
ได้ลง YouTube บ้างป่ะ
ลง คือวัดเนี่ยกว้างมากนะครับแล้วก็อดีตเจ้าวาด รูปเก่าท่านก็สร้างไว้เยอะนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมอยากจะทราบว่าเรามีงบประมาณที่วัดเนี่ยคอยดูแลบูรณะวัดไหมครับ
ก็งบประมาณก็ได้มาจากเงินที่ทอดกฐินประจำปีหรือทอดพระป่าก็ส่วนหนึ่งก็ จัดสรรไปก่อสร้างหรือไปบูรณะ สิ่งก่อสร้างโบสถ์วิหารลานเจดีย์สร้างกุฏิสร้างอะไรเมื่อก่อนทรุดโทรมหมดก็เหมือนอยู่ในช่วงปรับปรุงเขาเรียกว่าปรับปรุงสถานที่อีกส่วนหนึ่งเราก็เอามาใช้จ่ายในการ
ครับ
ดึงคนมาช่วยทำความสะอาดเราก็ให้เป็นครั้งคราวตามสภาวะ ก็
เรียกว่าที่วัดนี้มีครบเลยมีทั้งศาลเง็กเซียนฮ่องเต้ใหญ่มาก
ครบ
นะครับอยู่บนยอดเชิงเขาเลยแล้วก็มีศาลเจ้าแม่อะไรนะครับ
ใช่อยู่ติด เจ้าแม่ทับทิมเจ้าพ่อเสือ
ครับ เจ้าพ่อเสือด้วย
อีกวิหารหนึ่ง
ครับ
อีกหลังหนึ่ง
แล้วก็มีเทพมีทั้งโอ้โหหลายสายมากนะครับเยอะมากเลย
แล้วก็
แล้วตรงนี้นี่เรามีการจัดงานประจำปีไหมครับพระอาจารย์
ก็ช่วงมีนาช่วง 2-3 ปีแล้วเป็น
ครับ
เราเรียกว่าโรคโควิดก็เลยเงียบ
ครับ
เราเรียกเงียบไป
ครับปกติก็จัดอยู่
ก็จัดอยู่
แล้วมีคนมาเที่ยวทำบุญเยอะไหมครับ
ก็พอสมควร
อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รู้ถึงวัด ครั้งนี้แล้วเนี่ยอยากจะเชิญชวนให้มาทำบุญนะครับอยากจะ
ก็อยากให้ญาติโยมมาร่วมทำบุญบูรณะสร้างศาลาเมรุเพื่อ จะได้สงเคราะห์แก่ประชาชนทั่วไป บางทีอาจไม่มีญาติบ้างอะไรบ้างเราช่วยมา
เวลาเนี่ยเผาศพต้องขออนุญาตนะครับเผาศพผู้เสียชีวิตสักคนหนึ่งเนี่ย ต้องมีค่าใช้จ่ายยังไงฮะ
ก็แล้วแต่ความสะดวกบางคนก็ไม่มีงบประมาณเราก็
ครับ
เขาให้ฟรีบางคนมีงบก็ตามสภาพของเขาแต่ละเจ้าภาพไม่เหมือนกัน
อ๋อคือทางวัดไม่ได้เรียกร้อง
ไม่ได้เรียกร้องคือ
แล้วแต่เขาจะทำบุญ 100 200ก็ได้
ตามสตา ใช่
ถูกไหมครับอ๋อครับ
ใช่
เพราะว่าหลังคานี่ทรุดโทรมหลายที่คือจะเห็นว่ามีหลังคาสีแดงๆกับหลังคาสีดำๆดำๆนี่คือเป็น
เปลี่ยนใหม่ พังหมดลิงเหลือ ของเก่า
หลังคาเก่าเป็นกระเบื้องเก่า นะครับอันนี้แดงๆนี่คือที่เห็นนี่คือเปลี่ยนใหม่แล้ว
บูรณะใหม่หมดแล้ว
บูรณะใหม่หมดแล้วนี่จะเห็นดำๆนี่อย่างนะครับเนี่ย ดำๆนี่คือ
ของเก่า
ของเก่าหมดเลยนะครับ
ยังไม่ได้บูรณะรองบประมาณต่อญาติโยมบริจาค
ส่วนของตรงเนี้ยด้านซ้ายของวิหารนี่จะสร้างอะไรครับอาจารย์
ไป ด้านซ้ายต้องสร้างศาลาเมนก่อนไอ้ส่วนนี้ก็จะปรับภูมิทัศน์ให้มันเลี่ยมไปก่อน
ครับ อ๋อปรับปรุงด้วยเพราะว่าที่ก่อสร้างเก่านี่คือทรุดโทรม
ให้มันสะอาด ให้มันดู โล่ง ทรุดโทรม
อันนี้ก็จ้างช่างมาทำบูรณะไปเรื่อยแล้วก็นี่ที่เห็นช่องถัดไปตรงนี้ก็คือที่เมื่อสักครู่นี้ไปดูก็คือจุดที่จะสร้างพระเมรุนะครับ
ปรับภูมิทัศน์ให้คนในโยมไปนั่งลูกๆหลานๆไม่ใช่ไม่เจอหรอกห้าแบบพ่อไม่ได้ สามัคคีร่วมกัน การอนุเคราะห์
เมรุเนี่ยครับหรือว่าเมรุเผาศพเนี่ยจริงๆแล้วสร้างเนี่ย ก็เป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอะไรอย่างนี้ได้ไหม
เสริมชีวิต ต่ออายุ
ตามความเชื่อ
ตามความเชื่อ
จริงๆก็หาทำยากนะหลวงพ่อนะ
มันไม่มีหรอกนานๆเป็น ปกติเขาจะซ่อมบูรณะใช่ไหมเขามีหมดแล้วแต่วัดนี้คือเริ่มเหมือนเริ่มฐานตั้งฐานขึ้นมาใหม่
ครับ คือยังไม่เคยมีเมรุมาเลย
ยังไม่มีเลย
วัดนี้สร้างมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ50 ปี
50 ปี
ผมจากนี่ไปก็
เดิมทีนี่หลวงพ่อ
หลวงพ่อตั้งธรรมกโมรูปแรก
ผมจากนี่ไปก็30 กว่า30 ปีได้นะพระอาจารย์
หลวงพ่อก็เดินธุดงค์มา จำพรรษาในถ้ำแล้วก็ ขยายอาณาเขต
แล้วที่เห็นนี่มีทั้งพระทั้งเทพมีทั้งโอ้โหหลาย
อ๋อนั้นเมื่อก่อนเป็น
เยอะมากนี่คือใครสร้างกันเนี่ย
นี่คือ
ของอาจารย์เอียวอาจารย์เอียว
รูปที่สองคือหลวงพ่อเอี่ยว
มหาอาจารย์
อัคควิโล เป็นผู้สร้าง แล้วก็มารุ่นผมก็เริ่มบูรณะซ่อมแซมสิ่งที่ เรียกว่าทรุดโทรมลงไปให้กลับขึ้นมาดูสภาพสวยงาม
แล้วตอนนี้นี่ที่วัดนี่มีพระกี่รูปครับ
8 รูปเณร 1 รูป
มีพระ8 เณร 1นะครับ
เป็น9 รูป
ก็เดี๋ยวจะต้อง ชักชวนนะฮะสายบุญมาร่วมกันสร้าง เมรุเผาศพนะหรือว่าพระเมรุนะฮะ ตรงนี้นี่เป็นพื้นที่ที่เราจะสร้างอะไรครับหลวงพ่อ
สร้างศาลาเมรุเตาเผาศพ
ก็คือเป็น เมรุหรือว่าเมนเนี่ยเนาะบางคนชาวบ้านก็เรียกเมนอ๋อคือนี่ตรงนี้เราเตรียมถมที่แล้ว
เมนนั่นแหละ ตรงนี้
ถมที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับตรงนี้ที่จะสร้าง
ประมาณ 2 ไร่
2 ไร่นะครับ แล้วก็
ประมาณ2 ไร่
ในส่วนของเมรุก็คือสร้างตรงไหนฮะเนี่ย
ตรงนี้
อ๋อตรงที่ถมดินอ๋อถมดินสูงกว่า ปกติไว้หน่อย งบประมาณสร้างนี่เท่าไหร่ครับหลวงพ่อ
ช่างตีไว้3.5 ล้าน
3.5 ล้าน
เป็นเตาปลอดมลพิษ
อ๋อเตาปลอดมลพิษด้วย แล้วมีงบเท่าไหร่แล้วครับที่วัดตอนนี้
ยังไม่มีก็รอตั้งงบทอดกฐินวันที่30 ตุลา
อ๋อนี่คือจะตั้งงบทอดกฐิน30 ตุลาที่ถึงนี้อ๋อเพื่อที่จะมาเป็นเงินตั้งต้นมาสร้าง
เพื่อ วางรากฐานตอกเสาเข็ม
เมรุ อ๋อแต่ว่าเราถมดินไปอย่างเดียวแล้วตอนนี้
200 เที่ยว
200แล้วเหรอเนี่ยโอ้แต่ว่าอันนี้ก็กว้างนะครับเพราะว่าต้องสร้างศาลาต้องสร้างรถลาต้องมาจอดตรงนี้ด้วยเนาะ
ใช่
อันนี้อยู่เชิงเขาเลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมครับโอ้โหอยู่เชิงเขาเลยวัดนี้ ชื่อวัดอะไรฮะหลวงพ่อ
วัดเขาอีส้านเทพประธาน
วัดเขาอีส้านเทพประธานเห็นว่ามีทั้ง
ตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
มีทั้งพระทั้งเทพ ทั้งหลายหลายอย่างเลยที่นี่มาครบเลย
มีครบ มีองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมแล้วก็องค์พ่อเง็กเซียนฮ่องเต้
ครับ อ๋อครับ โอ้นี่ตรงนี้เนาะ
ตรงนี้ ที่จะสร้างศาลาเมรุเตาเผาศพ
ครับ เดี๋ยวบอกบุญกันก่อนใครที่อยากจะร่วมบุญนะครับสร้าง เมรุเผาศพนะหรือว่า พระเมรุเนี่ย ก็โทรมาที่เบอร์ของหลวงพ่อได้นะครับหลวงพ่อเบอร์อะไรครับ
085-700-8425
ครับ
ถ้าไม่นั่นก็โอนเข้าบัญชีวัด
ครับ
ชื่อวัดเขาอีส้าน
ครับ
ธนาคารกรุงไทย
ครับ
เลขบัญชี 721-035-7777
ครับอ้าวอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่มาเป็นเจ้าภาพในกฐินปี 2565 แล้วก็หลายๆคนที่อาจจะมาร่วมสร้างพระอุโบสถไม่ใช่ <laughs> พระเมรุนะครับหรือว่าเมนนั่นเองนะฮะ เมนเผาศพนะครับ แล้วพบกันวันที่ 30 ตุลาคม 2565